สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี baokileng Channel นะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่งานดนตรีกลางสวนสวนลุมพินีนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ สิบแปด นะครับ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขณะนี้เวลา หกโมงกว่าๆนะครับพี่น้องก็สิเข้าทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ บ่าวกิแหล่งก็สิถือโอกาสพาพี่พาน้อง อัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ครับ ก็เห็นได้นะครับพี่น้อง ดนตรีกลางสวนจัดขึ้นโดยคนไทยนะครับพี่น้องก็ส่วนใหญ่ก็มีแต่ชาวต่างชาตินะครับ ที่มาเดิน ที่มารับชมรับฟังนะครับ เยอะมากเลยนะครับพี่น้อง เบิ่งครับทางนี้ก็มีแต่ต่างชาตินะครับ บางคนก็นอนฟังนะครับ บางคนก็นั่งฟังนะครับ ดนตรีสวนนี่ก็เพราะมากๆ อินมากๆเลยครับพี่น้องเบิ่ง โอ้นะครับ สุดยอดจริงๆครับ ฝรั่งทั้งนั้นนะครับ ทางนี้ครับพี่น้องบางคนก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับ บ่าวกิแหล่งก็สินำภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สังเกตได้นะครับพี่น้องมื้อนี้ถือว่าคนหลายหลายนะครับ เยอะมากจริงๆนะครับ แต่ว่ามาเบิ่งคอนเสิร์ตนี่เพิ่นเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับพี่น้องพากันนั่งแบบเป็นระเบียบมากนะครับ คือบ่บ่สร้างความวุ่นวายให้ล่ะครับพี่น้องนั่งแบบเป็นระเบียบนะครับ ทุกคนก็มาเพื่อรับฟังอย่างมีความสุขนะครับพี่น้องรับชมรับฟังอย่างมีความสุขเลยนะครับ เบิ่งครับ โอ้เตอคนเยอะจริงๆครับ ผู้คนหลายพันคนเลยล่ะครับสำหรับวันนี้นะครับ ดนตรีเพิ่นก็เล่นแบบคลาสสิกมากนะครับพี่น้อง ดนตรีไทยยุคเก้าศูนย์บ่หรือจั่งใดนะครับ ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ครับพี่น้อง บ่าวกิแหล่งก็บ่รู้ทางนี้หลายนะครับ รู้พอประมาณนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเยอะจริงๆนะครับ ข้างนอกก็บางคนก็ออกกำลังกายนะครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นสวนสาธารณะนะครับ กล้องก็อาจสิสั่นๆแหน่ก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง อาจสิยังบ่ชัดเจนปานใดนะครับ
มาถึงเพลงนี้ทีไรต้องถามอาจารย์โปฮะรู้สึกดีๆ อันนี้ก็เป็นหนึ่งโปรเจกต์เหมือนกันนะฮะตอนนี้รู้สึกรายการอาหารเราก็หมดแล้ว <laughs> ตั้งแต่ถามไปเมื่อคราวที่แล้วนะ บะหมี่อัศวิน
เยอะมากๆนะครับ ส่วนหลายบ่าวกิแหล่งเห็นนะครับสิเป็นแต่ชาวฝรั่งนะครับ ครับพี่น้องมีแต่ชาวฝรั่งนะครับ แบบว่าได้อารมณ์มากๆนะครับที่จะมาฟังดนตรีกลางสวนนะครับ บางคนก็นั่งฟังบางคนก็นอนฟังนะครับ พี่น้องหอบสาดหอบหมอนมานอนฟังนะครับ เบิ่งโอ้เสียงตบมือดังขึ้นนะครับ ดังลั่นกลางสวนเลยนะครับ
บทเพลง Out of Africa นะครับ ซึ่งเป็นบทเพลงที่ได้รับรางวัล Best Original Score ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ในฐานะที่เป็น
มาเบิ่งครับพี่น้องทางนี้ โอ้โหมันบ่แม่นยุคเก้าศูนย์ตัวนี้ มันยุคแปดศูนย์ตัวแปดสิบเจ็ดเพิ่นว่า
Out of Africa เริ่มมีการรุกรานจากแอฟริกามา <laughs> I got some thoughts here. Okay. Now, um, we just had the Out of Africa, and this is composed uh, by John Barry. Uh, many of you who met and who know about John Barry, and of course last year when we talked about some of his work, which include
อันนี้คือเยอะ มากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พี่น้อง
uh, pieces like um,
เพราะว่าเพิ่นหายไปอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ได้กลับมาอีกครั้งนะครับ
his from Born Free
ส่วนหลายก็เห็นแต่ชาวฝรั่งนะครับ
and the Dances with Wolves,
นี่แหละการ
we all think that, well, John Barry might have been very good for this kind of the cinema, cinematography and all these wildlife and nature and wilderness.
ท่องเที่ยวไทยนะครับพี่น้อง ดึงดูด นักท่องเที่ยว ได้ดีนะครับ สถานที่เพิ่นเหมาะ สมมากๆนะครับ ประกอบด้วยพื้นฐานโครงล่างที่
But as a matter of fact,
ยอดเยี่ยมนะครับก็ทำให้นักท่องเที่ยวอยาก
his first award-winning
มาเที่ยวเมืองไทยนะครับ
work was nothing to do with the wilderness.
อันนี้มีแต่ชาวต่างชาตินะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งบ่คือแหล่งเห็นนี่
บทเพลงบทผลผลงานประพันธ์ของจอห์นแบร์รี่เนี่ยนะครับซึ่งได้รับรางวัลครั้งแรกน่าจะเป็นประมาณปี
ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ เสียงดนตรีกล่อมนะครับพี่น้องม่วนหลายบางคนก็นอนหลับก็มีนะครับพี่น้อง
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ไม่ใช่งานที่เกี่ยวกับป่าเขาลำเนาไพรหรือธรรมชาติแบบที่เราเคยได้ยินเลยแต่คือเรื่องป่าไพร
แบบว่ามีความสุขมากๆอะครับ มาฟังเพลงนอนฟังเลยนะครับ
แล้วก็เป็น สิบเอ็ด episode ที่แต่งให้กับหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ Who happen to know that John Barry composed for this music and for this story? And in fact, it is in this
บ่คือแหล่งสิพาพี่น้องมาอัปเดตทางนี้เบิ่งนะครับ
program. Yes, sir.
อันนี้ก็มีแต่ฝรั่งนะครับพี่น้องฝรั่งเยอะมากสำหรับวันนี้นะครับ
Yes, sir. In green, yes. Yeah, we already talked about uh, Dances with Wolves, that it was not his first, but his first was. In fact, it is in our program too. Let me go to this part. John Barry Words, eleven episode. ครับ James Bond, thank you. It's James Bond by John Barry too. ครับ And this is the gift from Boonrod Brewery. It's a speaker. So thanks to the um, Boonrod Brewery. Let me bring you now to our vocalist. So this is Love Me Like You Do. ท่านผู้มีเกียรติครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณกบเสาวนิชนวพันธ์ครับ
พี่โปแป๊บหนึ่งพี่โปแป๊บหนึ่งค่ะอาจารย์โปค่ะ คือเพลงนี้นะคะ อยากจะชวนทุกคนช่วยกบร้องนะคะ เคยได้ยินใช่ไหมคะ Love Me Like You Do ใช่จ้า ตกใจ <laughs> น้องคะตกใจนิดนึงเราเราต้องหัดร้องหน่อยอ่ะพี่โปคะขอขอคอร์ดได้ไหมคะ One two love Love me like you do love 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 me like you do You do Love me like you do love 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 me like you do Touch me like you do touch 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 me like you do ยอดเยี่ยมโอเคเราพร้อมไปด้วยกันนะคะ
เห็นได้นะครับพี่น้องอันนี้บรรยากาศดีมากๆนะครับช่วงเย็น
ขนลุกเครียด ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองค่ะ สุดยอดค่ะและความรักของเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ